สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรวมทั้งน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับแอดมิน เอ หรือว่าครู เอ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ factor เปลี่ยนหน่วยหรือว่า conversion factor นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้ในวิชาเคมี เพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวต้องเจอเรื่องนี้แน่นอนตอนขึ้นม สี่ เลย ดูเหมือนจะเป็นคณิตศาสตร์ แต่ว่าใช้เยอะมากในเคมีนะคะ เพราะว่าในวิชาเคมีเนี่ยก็มีหน่วยหลายหน่วยที่ต้องการจะเปลี่ยนหน่วยไปมา เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากจะจำสูตรก็นึกถึงวิธีนี้ได้เลย factor เปลี่ยนหน่วยเนี่ยก็คืออัตราส่วนระหว่างหน่วยสองหน่วย ซึ่งเป็นหน่วยที่ต่างกัน แต่ปริมาณเท่ากันนำมาหารกันนะคะ และเรายังสามารถใส่หลายๆ factor ต่อๆกัน จนกว่าจะได้หน่วยที่ต้องการได้ด้วยนะ ซึ่งการใส่ factor ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเราต้องการตัดหน่วยไหน เราจะเอาหน่วยนั้นนะคะ ไว้ในฝั่งตรงข้ามกับหน่วยที่โจทย์ให้มา เช่น ในตัวอย่างนี้ดินสอหนึ่งแท่ง ยาว สิบ เซนติเมตร จะคิดเป็นกี่มิลลิเมตร โจทย์ให้ในหน่วย สิบ เซนมาใช่ไหมล่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา หนึ่ง เซนไว้ด้านล่าง แล้วก็เอา สิบ มิลลิเมตรไว้ด้านบน โดยค่าของ factor ตรงนี้เด็กๆจะต้องทราบเอง ถึงจะใส่ factor ได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องทราบว่า เอ๊ะ หนึ่ง เซนก็คือ สิบ มิล แล้วเราก็ใส่ให้ถูกด้าน แค่นั้นเองค่ะ เอาฝั่งหน่วยที่ต้องการตัดไว้ฝั่งตรงข้ามกันเนาะ หน่วยนี้ก็จะถูกตัดกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้มีค่าเท่ากับ สิบ คูณ สิบ มิลลิเมตร ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย มิลลิเมตร นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างการใช้ factor เปลี่ยนหน่วยในวิชาเคมีค่ะ หน่วยที่พูดถึงเยอะมากๆเลยเนาะน้องๆ ก็คือเรื่องของจำนวนโมลนะคะ จำนวนโมล เอ๊ะ โมลคืออะไร โมลก็คือหน่วยหน่วยหนึ่งในวิชาเคมีเนาะ โดย หนึ่ง โมลเนี่ยจะเทียบเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม อนุภาค แล้วสาร หนึ่ง โมลเนี่ยก็ยังมีจำนวนเป็นกรัมเนี่ยเท่ากับมวลโมเลกุลของสารนั้น แล้วก็มีปริมาตรเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ที่ เอส ที พี เพราะฉะนั้นโมลเนี่ยจึงสามารถเปลี่ยนเป็นหน่วยต่างๆได้โดยใช้ factor เหล่านี้เลยค่ะ ดังนั้นแก๊สออกซิเจน หนึ่ง โมลจึงมีค่า หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล โดยคำว่าอนุภาคก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่กรณีของสาร อย่างในข้อนี้แก๊สออกซิเจนเนี่ยเป็นสารประกอบ ดังนั้นจึงใช้ในหน่วยของโมเลกุลนั่นเอง แต่ถ้าต้องการทราบเป็นจำนวนอะตอมของธาตุออกซิเจน สูตรเคมีของก๊าซออกซิเจนคือ โอ ห้อยสอง เพราะฉะนั้นจำนวนอะตอมก็แค่เอา สอง คูณเข้าไปกับจำนวนโมเลกุลนั่นเองค่ะ ส่วนมวลเป็นกรัมก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง กรัม ซึ่งมาจากจำนวนมาจากเลขอะตอมของออกซิเจนนะคะ ก็คือ สิบหก สิบหก คูณ สอง ก็ได้เท่ากับ สามสิบสอง เนาะ แล้วก็ปริมาตรนะคะ จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ที่ เอส ที พี ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการนำ factor มาใส่ในสูตรกันค่ะ โจทย์บอกว่าน้ำ ศูนย์จุดห้า โมลคิดเป็นกี่โมเลกุล อันนี้คือคำถามแรก แล้วยังถามว่ามี H และ O เนี่ยอย่างละกี่โมลและกี่อะตอมด้วย เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด สาม ข้อที่ต้องคิดเนาะ จำนวนโมเลกุลนะคะ เราก็แค่เอาจำนวนโมลคูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม โมเลกุล ซึ่งหารอยู่กับ หนึ่ง โมล โดยเด็กๆก็จะเห็นว่า factor ที่ใช้ จะเปลี่ยนจากโมลเป็นจำนวนโมเลกุล เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือหน่วยโมเลกุลถูกต้องไหมคะ เพราะนั้นเราก็จะเอา factor นี้มาใส่เนาะ เมื่อเราตัดหน่วยเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็แค่เอา ศูนย์จุดห้า คูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ ส่วนจำนวนโมล เราก็จะดูจากสูตรเคมีเป็นหลัก เอช ทู โอ เนี่ยมีสูตร H สอง แล้วก็ โอ หนึ่ง ดังนั้นจำนวนโมลของ H คือ สอง และจำนวนโมลของ O คือ หนึ่ง แต่โจทย์เนี่ยไม่ได้ให้น้ำ หนึ่ง โมล แต่ว่าเป็น ศูนย์จุดห้า โมล เพราะฉะนั้นน้ำ ศูนย์จุดห้า โมลจึงมี H แค่ หนึ่ง โมล และมี O แค่ ศูนย์จุดห้า โมลค่ะ ส่วนจำนวนอะตอมของ H และ O เราก็แค่นำจำนวนโมลคูณด้วยจำนวนอนุภาคก็คือ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นโมลก็จะตัดกันได้หน่วยเป็นอะตอมเรียบร้อยแล้ว ในกรณีของ O ก็เช่นเดียวกัน นำจำนวนโมลของ O ศูนย์จุดห้า โมล แล้วก็คูณด้วย factor หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม หารด้วย หนึ่ง โมล แค่นี้เด็กๆก็จะได้คำตอบทั้ง สาม ข้อแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติม ถ้ากรณีที่โจทย์เนี่ยอยากจะได้ในหน่วยของเปลี่ยนจากโมลเป็นกรัม เปลี่ยนจากกรัมเป็นจำนวนอนุภาค หรือเปลี่ยนเป็นปริมาตร จะคิดยังไง แน่นอนว่าก็ใช้ factor ที่เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้เลย ข้อแรกดีบุก สิบเจ็ดจุดห้า กรัม อยากจะเปลี่ยนเป็นหน่วยโมล เพราะฉะนั้น factor ที่ต้องใส่ก็คือกรัมต่อโมล ถูกต้องไหมล่ะ นี่เลยนะคะ เอ๊ะ แล้วสารแต่ละชนิดเนี่ยจะมีปริมาณเป็นกรัมเท่าไหร่ ก็อย่างที่ครูบอกไปเลย มันมาจากมวลโมเลกุลนั่นเองค่ะ มวลโมเลกุลของดีบุกมีค่าเท่ากับมวลอะตอม เพราะกรณีนี้เนี่ยดีบุกเนี่ยมีสัญลักษณ์ของดีบุกก็คือ เอส เอ็น มันคือธาตุดีบุก เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลในที่นี้คือมวลอะตอมของดีบุก หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ดูได้จากตารางธาตุเลยนะ ส่วนเฮกเซน สี่สิบสาม กรัมจะคิดเป็นกี่อนุภาค เราก็จะต้องเปลี่ยนกรัมไปเป็นโมลก่อนค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้น factor ที่หนึ่งคือเปลี่ยนกรัมไปเป็นโมล ตัวนี้คิดจากมวลโมเลกุล C มีมวลอะตอมเท่ากับ สิบสอง สิบสองคูณหก บวกกับไฮโดรเจน H อีก สิบสี่ นะคะ รวมกันแล้วได้ แปดสิบหกจุดสองศูนย์ จากนั้นเปลี่ยนจากโมลเป็นจำนวนอนุภาคต่อได้เลย โดยคูณด้วยเลขอะโวกาโดรค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายแก๊ส A ศูนย์จุดเจ็ดสี่ กรัม จะมีมวลจะมีปริมาตรที่ เอส ที พี เท่ากับเท่าไหร่ โดยให้มวลโมเลกุลเป็น สี่สิบเก้า กรัมต่อโมล ข้อนี้เห็นหน่วยแล้วตัดกันได้เลย ถูกไหมคะ สี่สิบเก้า กรัม แล้วก็เหลือ หนึ่ง โมลไว้ด้านบน จากนั้นเปลี่ยนจากโมลเป็นลิตร โดยสารทุกชนิด หนึ่ง โมล มีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรที่ เอส ที พี และนี่ก็คือตัวอย่างการคำนวณในเรื่องของ factor เปลี่ยนหน่วยในวิชาเคมี ซึ่งเด็กๆจะต้องใช้ต่อเนื่องตั้งแต่ม สี่ จนจบม หก รวมไปถึงข้อสอบเข้ามหาลัยด้วยค่ะ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะ ถ้าเด็กๆสนใจก็สามารถติดตามคลิปสอนเคมีฟรีจากแอดมิน A หรือว่าครู A ต่อในคลิปหน้าได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีจ้า